สนับสนุนโดยชาสมุนไพรตรานพเก้า สวยจากภายในสู่ภายนอกต้องตรานพ
ดูดวงการงาน สิบสอง ราศีทำและรวยปัง สวัสดีค่ะท่านผู้ชม สำหรับวันนี้ก็พบกับเบลล่าลูกสาวป้าหมอค่ะ วันนี้นะคะเบลล่าก็จะมาบรรยายเกี่ยวกับดวงการงานทั้ง สิบสอง ราศีค่ะ ที่คุณทำแล้วจะรวยจะปังจะรุ่งนั่นเองค่ะสำหรับ อี พี ที่หนึ่งนะคะ เบลล่าก็ได้พูดไป หก ราศีแล้วนะคะ ต่อมาวันนี้นะคะ เบลล่าก็จะพูดใน อี พี ที่สองค่ะ ก็คืออีก หก ราศีที่เหลือนะคะ ค่ะ ทุกคนกำลังมีปัญหาอย่างนี้หรือเปล่าคะ เพราะว่าป้าหมอกำลังเล็งเห็นว่าอยากให้ทุกคนนะคะ ที่กำลังตกงานว่างงานหรือคนที่กำลังเบื่องานที่ทำอยู่นะคะ ให้ได้รู้ตัวเองมากขึ้นค่ะโดยเจาะไปในราศีประจำเกิดของตนเองเลยนะคะว่าราศีเราเนี่ยเหมาะแก่การทำงานอะไรอ่าโอเคค่ะ ถ้าอย่างนั้นเราไปชมกันเลยนะคะ ว่าหกราศีดังต่อไปนี้ คุณเหมาะกับงานอะไรที่ทำแล้วรวยแล้วปังค่ะ เรามาดูราศีแรกกันเลยค่ะ นั่นก็คือ ราศีตุลนั่นเองค่ะ ราศีตุลไพ่ประจำตำแหน่งของราศีตุลนั่นก็คือจัตริกนั่นเองค่ะ จัตริกก็บ่งบอกอยู่แล้วว่าเป็นไพ่แห่งความยุติธรรมค่ะ เขาบอกว่างานที่ทำได้รุ่งนะคะ ก็จะมีงานข้าราชการค่ะ ถ้าเป็นข้าราชการก็จะเป็นได้ถึง สี่ เจ็ด สี่ แปด เลยทีเดียวนะคะ จะมียศตำแหน่งสูงมากค่ะ รัฐวิสาหกิจ ทนายความ แล้วก็ด้านเกี่ยวกับกฎหมาย สถาปนิก เกี่ยวกับการวางระบบหรือคอนซัลแทนต์นั่นเองค่ะ หรือไม่นะคะ ถ้าเกิดว่าเป็นธุรกิจส่วนตัว ก็สามารถจะเปิดร้านดอกไม้ ร้านขายผลไม้ และร้านขายน้ำหอมได้ด้วยนะคะ ต่อไปค่ะ เรามาดูราศีที่สอง นั่นก็คือ ราศีพิจิกนั่นเองค่ะ ราศีพิจิกนะคะ เขามีไพ่ตัวตนของเขานั่นก็คือไพ่ The Death นั่นเองค่ะ แต่อย่าเพิ่งตกใจนะคะ คำว่าไพ่ The Death นั้น งานที่ทำและรุ่งของเขานั่นก็คืออาชีพแพทย์ค่ะ หมอผ่าตัดหรือหมอฟันค่ะ บางกรณีอาจจะทำเป็นอาชีพขายประกันนะคะ ถูกโฉลกกันดีมากเลยนะคะ หรือไม่ก็จะเปิดร้านขายยานางพยาบาลเภสัชก็ได้นะจ๊ะ มาดูราศีที่สามกันค่ะ นั่นก็คือ ราศีธนูนั่นเองค่ะ ไพ่ประจำตัวของชาวราศีธนูก็คือ The Temperance ค่ะ The Temperance นะคะ ก็หมายถึงเป็นไพ่แห่งการเปลี่ยนแปลงนั่นเองค่ะ งานที่ทำได้รุ่งและรวย นั่นจะหนีไม่พ้นงานเกี่ยวกับธุรกิจขนส่งทุกอย่างค่ะ อย่างเช่นสมัยนี้ก็จะมีพวก Grab พวก Food Panda แล้วหรือว่าจะเป็นการขนส่งแบบแฟดหรือว่าเคอรี่เป็นต้นนั่นเองนะคะ หรือว่าจะเกี่ยวกับการโฆษณาด้านด้านออกแบบตกแต่งภายในการเขียนบทละครงานศิลปะทุกชนิด ไอเดียใหม่ๆที่จะบังเกิดนะคะ ให้มีสีสันจินตนาการเป็นเลิศไอเดียและเทคนิคใหม่ๆ นั่นเหมาะกับคุณค่าชาวราศีธนูค่ะ เรามาดูราศีต่อไปนั่นก็คือ ราศีมังกรนั่นเองค่ะ ราศีมังกรนะคะไพ่ประจำตัวตนนั่นก็คือ The Devil ค่ะ เขาบอกว่างานที่ทำแล้วจะรุ่งนั่นก็จะเป็นพวกทหารตำรวจข้าราชการค่ะ ที่จะรุ่งนะคะเป็นครูอาจารย์ก็ได้ แต่ถ้าเป็นธุรกิจส่วนตัวแล้วแล้วก็ ต้องเปิดเป็นร้านอาหารค่ะ หรือร้านที่เป็นบาร์เป็นผับนะคะ คุณจะทำได้ดีมากเลยทีเดียวค่ะ และสามารถขายลอตเตอรี่ได้ด้วย และก็สามารถเล่นหุ้นอะไรที่เสี่ยงๆชาวเดวิลได้หมดเลยทีเดียวนะคะ ดูราศีต่อไปเลยค่ะ นั่นก็คือราศีกุมนั่นเองค่ะ ราศีกุมนะคะ เขาจะมีไพ่ประจำตัวตนนั่นก็คือ The Star นั่นเองค่ะ The Star นะคะ งานที่ทำแล้วรวยนั่นก็คืองานที่ทำเกี่ยวกับ มนุษยชน งานเกี่ยวกับฝ่ายบุคคล งานเกี่ยวกับมูลนิธิที่ช่วยเหลือผู้คน งานดวงของดารานักแสดงนั่นเองค่ะ หรือถ้าเกิดว่าทำธุรกิจส่วนตัวต้องเป็นเกี่ยวกับการก่อสร้างอุปกรณ์ก่อสร้างนั่นเองค่ะ ชาวราศีกุมจะทำได้ดีเลยนะคะ ต่อไปค่ะ เรามาดูราศีสุดท้ายกันค่ะ นั่นก็คือราศีมีนนั่นเองค่ะ ราศีมีนงานที่ทำและรวย ไพ่ประจำตำแหน่งของราศีมีนนั่นก็คือ The Moon ค่ะ The Moon นะคะเป็นงานที่ต้องใช้ความคิดสร้างสรรค์ครีเอทีฟค่ะ เน้นไปด้านงานโฆษณาหนัง นักดนตรีนักเขียน ถ้าเกิดว่าทำการค้านะคะ ก็ต้องทำเกี่ยวกับแนวของความเชื่อค่ะ อย่างเช่นขายปลา แล้วให้คนนำไปทำทานนั่นเองค่ะ หรือไม่ก็ถ้าเกิดว่าทำร้านอาหาร ต้องเปิดในเวลากลางคืนนะคะ เพราะคุณจะทำได้ดีมากและรวยด้วยแน่นอนค่ะ ค่ะสำหรับวันนี้นะคะเบลล่าก็จบลงไปแล้วนะคะสำหรับ สิบสอง ราศีงานที่ทำและรวยและรุ่งนะคะ ในทั้ง สิบสอง ราศีเบลล่าก็ได้บอกไปหมดแล้ว ก็หวังว่าเป็นประโยชน์นะคะ เกร็ดเล็กเกร็ดน้อยให้ท่านผู้ชมได้รับชมรับฟังกันได้นำไปปรับใช้ในชีวิตประจำวันได้นะคะสำหรับวันนี้เบลล่าก็ขอลาไปก่อน คลิปต่อไปจะเป็นอะไรก็ฝากติดตามรับชมรับฟังด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ